พอมาถึงช่วงนี้ทีไรนะคะตะหลิวจิ๋วเนี่ยจะต้องมีน้องๆหนูๆนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอดูเพื่อนๆ จะมาเป็นกุ๊กตัวจิ๋วทำอาหารให้พวกเราได้กินกันใช่ไหมล่ะคะ อยากรู้ไหมคะว่าเมนูในวันนี้เป็นอะไรจะยากหรือว่าจะง่ายแค่ไหน ไปชมกันได้เลยค่ะ
ตะหลิวจิ๋ว
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านคงเคยเจอปัญหาทะเลาะกับลูก ๆ เรื่องการป้อนข้าว วันนี้เรามีน้องเปรม ยอดกุ๊กจอมยุทธน้อย มานำเสนอเมนูใหม่ ๆ ที่จะทำให้ไม่น่าเบื่อค่ะ
สวัสดีครับ เมนูในวันนี้น้องเปรมจะมาทำให้เด็กๆทานข้าวไม่เบื่อเลยครับ จากข้าวธรรมดาและกับธรรมดานะครับ น้องเปรมจะทำให้สามารถหยิบขึ้นมากินได้เลยนะครับ
และเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ฝ่ามือข้าวทอดไข่
น้องเปรมหนุ่มหล่อผู้มาในมาดจอมยุทธน้อยสารพัดไข่
งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง
ย่า
เครื่องปรุงข้าวทอดไข่ ไข่ไก่1ฟอง ข้าวสวย1ถ้วย ผักต้มหั่นเป็นลูกเต๋าเช่นแครอท ฟักทองครึ่งถ้วย ซอสถั่วเหลือง แฮมหั่นชิ้นเล็กๆและที่สำคัญอย่าลืมใส่ความตั้งใจนะจ๊ะ
มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แสดงฝีมือให้เต็มที่เลยค่ะเฟรม
วิธีทำฝ่ามือข้าวทอดไข่ เริ่มต้นจากตอกไข่ใส่ถ้วย ตีไข่และปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลือง จากนั้นก็เทข้าวสวย แฮมหั่นชิ้นเล็กๆและผักต้มต่างๆลงไปในไข่ ทีนี้ก็คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเข้ากัน จากนั้นก็ติดไฟที่เตา ตั้งไฟอ่อนๆไว้ ปั้นส่วนผสมที่คลุกเคล้าไว้แล้วให้กลายเป็นก้อนๆแล้วค่อยๆหยอดข้าวไข่ก้อนนี้ทีละ1ช้อนโต๊ะ ลงไปในน้ำมันที่ร้อนพอประมาณ ขั้นตอนนี้น้องๆต้องระมัดระวังด้วยนะจ๊ะ ธาตุไฟเข้าแทรกน้ำมันลวกมือแล้วก็เอ้ย ให้เป็นหน้าที่ของคุณแม่ทำดีกว่านะจ๊ะหนูๆ แม่ครัวจำเป็นอย่างพี่นุ่นก็ขมักเขม้นทอดไข่ก้อนจนกรอบลอยขึ้นมาเหลืองฟูส่งกลิ่นหอมกันเลยทีเดียว เท่านี้ก็สิ้นสุดกระบวนท่าเพลงตะหลิวที่พริ้วไหวของน้องเปรม กลายมาเป็นเมนูฝ่ามือข้าวทอดไข่ที่หอมหวนทานง่ายสมกับเป็นจอมยุทธสารพัดไข่จริงๆ
โอ้โห ทั้งข้าวทั้งผักกลายเป็นก้อนๆทานง่ายเหมาะกับเด็กอย่างนี้นี่เอง
ครับ แถมยังสามารถใส่เนื้อสัตว์เข้าไปเป็นอาหารหลักอีกครับ
แบบนี้น้องนโมยอดนักชิมของเราจะว่ายังไงกันเนี่ย
เข้าสู่ขั้นตอนการชิมกับน้องนโม ยอดนักชิม
ตาน้ำโมชิมอีกแล้วไอ้ยา
อร่อยจังเลยนะฮะ
เคล็ดลับตะหลิวจิ๋ววันนี้เสนอตอน ต้มไข่ที่ร้าวไม่ให้แตก ไข่เป็นอาหารที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ เรียกได้ว่ากินไข่ฟองเดียวได้สารอาหารครบ5หมู่ ทุกครัวเรือนจึงต้องมีไข่ติดบ้านไว้ แต่บางทีหากเราเก็บไข่ไม่ระมัดระวัง ไข่อาจจะกระทบกันทำให้เกิดรอยร้าว เมื่อเรานำไปต้ม ไข่ก็จะทะลักออกตามรอยร้าว ไม่ต้องกลัวค่ะ เคล็ดลับตะหลิวจิ๋วช่วยได้ ก่อนที่เราจะนำไข่ที่มีรอยร้าวไปต้ม ให้ใส่เกลือป่น1ช้อนโต๊ะในน้ำที่จะใช้ต้ม ความเค็มของเกลือจะช่วยปิดรอยร้าวของไข่ ไม่ให้เนื้อไข่ไหลออกมา เท่านี้ไข่ต้มของน้องๆก็จะยังกลมสวย
ยอดกุ๊กตัวจิ๋วมีตะหลิวเป็นอาวุธ ในตอนต่อไป พี่นุ่นหน้ากลมๆจะพบกับน้องปิ่นแม่มดน้อยผู้มาเติมเวทมนต์ให้อาหารให้มีชีวิตชีวามากขึ้น อาหารจะออกมาหน้าตายังไง ติดตามชมได้ในรายการอร่อยแน่ ช่วงตะหลิวจิ๋วสัปดาห์หน้านะจ๊ะหนูจ๋า
ตะหลิวจิ๋ว
คำถามท้ายรายการวันนี้ถามว่า คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าเมนูกุยช่ายที่อาจารย์หม่อมสาธิตในวันนี้ ใช้แป้งอะไรเป็นส่วนผสมบ้างคะ ระหว่างข้อ 1 แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมัน หรือข้อ 2 แป้งข้าวเจ้ากับแป้งสาลี ถ้าทราบแล้วเขียนคำตอบใส่ไปรษณียบัตรส่งมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ผู้โชคดีเพียงหนึ่งท่าน จะได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าจากมิซูชิต้าเลือกความคุ้มค่าเลือกมิซูชิต้าค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีให้กับผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ส่วนใครพลาดโอกาสนี้ไปค่ะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวลองส่งเข้ามาอีก สัปดาห์หน้าคุณอาจจะได้รับรางวัลไปก็ได้นะคะ วันนี้เผลอแป๊บเดียวค่ะเวลาหมดแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะเสื้อผ้าสวยๆจากพีน่าเฮาส์ด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยสถานที่เก๋ๆในการถ่ายทำมาในวันนี้นะคะ กับ Kitchen Arena ค่ะ ยังไงวันอังคารหน้า 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นเรามีนัดกันนะคะ กลับมาสนุกและมาอร่อยกันต่อได้เป็นประจำกับรายการอร่อยแน่ วันนี้หญิงลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ใส่ทั้งใจ อร่อยทุกจาน อร่อยแน่แน่